ผู้บ่าวคนจน หุ่นสาวหน้ามนใจดำ งามคำสุดแสนละกำ คึดนำน้องลาคำแพง ถ้าไปนี่ต้องไปร้องเพลงนี่นี่ ต้องไปซ้อมนี่ สวัสดีครับสวัสดี10ท่านครับ สวัสดีครับ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องว่าได้พอกันโดนเติบ น้อจึงมาแกล้ง ให้อายคอยเก้อคนดี มานั่งดื่มเบียร์ หัวใจอายเพียเดลา สวัสดี134 10ท่านนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปที่จังหวัดร้อยเกินร้อยเอ็ดนะฮะ หน้าใสมากใช้ครีมอะไรวะสัน ซินจู คิดฮอดลูกวะสันสวัสดีแม่วัดครับคิดฮอดคิดถึงครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะร้องเพลงไลฟ์สดให้ฟังนะครับ แต่ว่าจะเป็นร้องใน YouTube นะครับ เพราะว่า Facebook เดี๋ยวมันจะตัดอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เพราะว่าเสียงตันนะ มือเองผู้เดียว คิดฮอดคักวาสันโอ้ยบ่ได้พอกันโดนหลายปีหลายฟ้าหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย180กว่าท่านเอากดไลค์กดแชร์หน่อยเข้ามาแล้ว คนคือไปแสนหมื่นแล้วนี่คนติดตามก็เป็นแสนคนเบิ่งข่อย200มันเกิดยังเกิน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ อารมณ์ดีคักวาสันบ่ดีในเนาะปวดแขว200แล้ว บ่มีขากล้องเว้ย ไม่เอาขากล้องขึ้นรถด้วย หัวใจอายเพียเดลา กินอดคักกินอดกันบ่พี่น้องกินอดข่อยบ่มุเจ้ากินอดข่อยบ่ คันกินอดข่อยกะ มึนตาใส่ถ้วยแก้ว บ่ไม่ชอบว่าซั่น แวะปูรูปแน่แวะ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 เดี๋ยวสิแวะอยู่ ตอนนี้มาส่งอันมาดามฝนอันขึ้นสนามบิน ตอนนี้กำลังจะกลับร้อยเอ็ดแล้วนะครับ เว้าเร็วคักว่าซั่น หน้าบวมพี่น้อง ช่วงนี้กำลังดูแลเจ้าของอยู่นะครับ หน้าก็สิบวมๆแน่ก็อดทนเอาเนาะ เพื่อนว่าหยังก่อเขาว่าหยังก่อน ต่างพ่อคุณผู้ให้ซ้ำพ่อคุณผู้บันดีหยังก่อน ขยะแม่
อดสา อดสาเลี้ยงกินข้าตามกินอดสาเลี้ยง ข้าตั้งตากินอดมาฟังผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี
เอออดมาพ่อหมอลำผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นรอก็ก่อยเนาะ
ตาม
เออกินฮอดอยู่ว่าซั่นมาแต่ไสอยู่เลยครับ มาเฮ็ดธุระอยู่เลยพาผจก.มาเฮ็ดอันธุระอยู่เลยกำลังเมื่อบ้านมาอยู่เลย3 มื้อ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับร้อยเอ็ดสวัสดี290กว่าท่านนะครับเอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แน่1ไลค์1แชร์ให้คนเห็นแน่ เออ200คนนี่ผู้ละแชร์ก็สิ200กว่าแชร์อยู่เด้ เนาะแม่นบ่ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ คิดฮอดนี่แง่ผู้ละคนว่าคิดฮอดสุผู้ทุกคนครับบ่ได้เข้าบ้านก็มาเบิ่งไลฟ์สดจังซี่ล่ะพี่น้องเด้อนะครับ ข่อยบ่ได้เข้าบ้าน หลายมื้อแล้ว เฮ็ดให้หมู่เจ้าคิดฮอดซื่อๆล่ะซ้ำหมู่เจ้าอั่นถามหาหมู่ข่อยถามหาข่อย เนาะ อารมณ์ดีเพราะท่านได้กินข้าว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็จะอารมณ์ดีเป็นปกติ <coughs> พี่บุตรรับเอ็ดได้จ้าอันเฟซกดติดตามมาเด้อครับเด้อแต่ว่าอันเพจอันกดติดตามมันคือกันส่วนมากข่อยสิเล่นเพจพีลาข่อยบ่เล่นเฟซจักเที่ย บวมกับตาหักหน้าบวมพี่น้องเพราะว่าไป เสริมสวยมา เออเนี่ยว่าเจ้าของเฒ่าแล้วเนาะก็ต้องเสริมสวยแน่ คันเฮ็ดหน้าเฮ็ดกอกบอกกึกบึกอยู่บ่ได้สิมาเบิ่งอยู่หั่นแม่นบ่พี่น้อง เป็นเรื่องปกติเออ เฮ็ดหน้าเฮ็ดตาเพิ่นว่างามผู้ใดอยากงามก็เฮ็ดหน้า ชาตินี้
ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาติ
เออ ทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้เพิ่นว่าหมู่เจ้าสิเอาอิหยัง เออเฮ็ดบุญไปนำเฮ็ดหน้าไปพร้อมตัวเนาะชาติหน้าก็ได้บุญชาตินี้ก็สวยก็งามตัวเนาะเออ หาทางเข้าบ้านให้พ่อจะเด้อว่าซั่นเจ้าของบ้าน เดี๋ยวก็สิเข้าบ้านอยู่ก็เห็นหมู่เจ้าคิดฮอดซื่อๆล่ะเด้ สวัสดี300กว่าท่านนะครับเดินทางปลอดภัยครับครับแม่อยู่คิดฮอดเด้อคิดฮอดสุผู้สุคนคิดฮอดสุหม่องสุบอน <coughs> หายไปไหนหลายวันมาทำสวยครับมาทำสวย มาเฮ็ดสวยอยู่อั่นจังหวัดเลยกำลังสิกลับ คืออากาศที่ขาดบ่ได้ว่าซั่นเว้ยคันได้เว้าน่ะนะเนาะ
กลับมาฮ้อนแล้วนะบัดนี้
คันได้เว้านะ บ้านเฮาฝนตกบ่วะ
ไม่ตกแล้ว
ลองเพลงให้ฟังแหน่ ได้พบผ่านสาวเฒ่าอายุเจ้า40ไปไว้ยังแหงงามสำเฒ่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจ สาวสำนี40 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องยังเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลายเถือกใจคักมักสาว เท่า ขอเวลาอีก5 วัน หน้าก็จะน้อยลง
ขอบคุณนั่นที่น้องส่งโปรยท่านมาให้
พี่น้องกำลังส่งอันของมาให้เนาะขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ เหรียญโปรยทานและกะแนวของตกแต่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องผู้ใดอยากร่วมนะครับในงานบวชเด้อพี่น้องเด้อนะครับส่งมาได้เด้อขอที่อยู่ผมได้เด้อทักมาในเพจทักมาใน Facebook ส่วนตัวก็ได้ กันข่อยบ่ตอบกะทักมาในเพจเด้อ โอ้ยอยากเป็นสาวเฒ่าเด้เนาะว่าซั่นเว้าดีคักบ่ได้ดิแม่เฮาต้องเว้า คันบ่เว้าก็สิว่าบ่เว้าอีก ต้องหาแนวมาเว้าเด้เดินทางปลอดภัยครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอน เที่ยงนะครับกินข้าวกินน้ำไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลัง เดินทางแล้วก็เดี๋ยวสิหาหม่องกินข้าวจักคราวก่อนพอหิวข้าวแล้วหิวข้าวจ้อยจ้อยแล้ว พรุ่งนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจกันที่ร้าน
ตามเสียว
สามเสี่ยวกุมภวาปีโอ้วังสามหมอ ร้านสามเสี่ยววังสามหมออำเภอวังสามหมอจังหวัด อุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกับ จักรพันธ์ลำเพลินแล้วก็ เจซีนะครับมวลซืนเซลแน่นอนนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้ได้ยินข่าวมาว่าจองโต๊ะล้นแล้วพะนะพี่น้องโต๊ะเต็มแล้วได้ขยายโต๊ะแต่ว่าก็ยังจองได้คือเก่าเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดโต๊ะเพิ่นกำลังไปซื้อโต๊ะมาอันเสริมอยู่พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรผู้ใดบ่ทันได้จองโต๊ะก็ อย่าลืมนะครับมื้ออื่นเด้อทักไปในเพจสามเสี่ยวได้เลยนะครับร้านสามเสี่ยว วังสามหมอ อุดรธานีครับ ขอบคุณหัวใจสีเขียว น้องบูธพี่อยากร่วมทำบุญด้วยจะส่งเหรียญโปรยทานไปร่วมขอที่อยู่บ้านสวนหน่อยจ้าทักมาในเพจเด้อครับเดี๋ยวบูธสิส่งให้เด้อนะครับ
อยู่ในโปสเตอร์งาน
ทักมาในเพจเด้อนะครับอยู่ในโปสเตอร์มีอยู่บ่อยู่ในโปสเตอร์เฮากับมีอยู่พี่น้องไอ้สำนักงานนะครับ
ที่อยู่ของสำนักงาน
ครับผมตามมาจากบ้าน TK ค่ะโอ้ยยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีเด้อนะครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆจากบ้าน TK เด้อนะครับ คือบอกดี <laughs> เหรียญโปรยทานกำลัง สั่งทำเองไม่เป็นมาสันนี่แม่อยู่ว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผู้ใดเฮ็ดเป็นผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่านะครับมีน้ำจิตน้ำใจที่จะร่วมนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับ วันที่18เจอกันที่อุดรน้องบูธมาสั่นวันที่18นั่นเหรียญที่ใส่
ร้านลิไอ้นั่น ร้าน
รีเทิร์นเหรอ
ไม่ใช่เอกมัย
เอกมัย
เอกมัยอุดร
เอกมัยอุดรธานีวันที่18อันนี้เต็มวงเต็มโชว์
อันนี้เต็มวงแมน
นะครับเต็มวงศิลปินครบทุกคนนะครับ ซัมนี่กะรอแล้วสันว่า เอาแก้มมาหอมทำไมเจ้าอ่ะ ย่องตะกันนี่ไทยเดียวกันย่องตะกันเป็นว่า <laughs> รอชมจ้า <coughs> อามตะโมกเข็นฝ่ายมางามหลายสาวผู้ไทยคนสามาแวะเอาวังสะพุงเด้อว่าสันวังสะพุงใส่คอยหัวตะออกมาจากวังสะพุง
อยู่วังสะพุงตอนนี้นะ
ตอนนี้อยู่วังสะพุงนี่นี่ครับอยู่วังสะพุงนี่นี่ อย่าท่านะค่อยจอดเอาจริงๆนะ <laughs> เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณความมักความแพงพี่น้องนะครับมีสำใดหักสำใดหักสำนั่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับสมกับความมักความแพงอยู่การร้อนคือหลายแถวสั่น บ่หลายเด้ปอมาดามปอบอกเพิ่นจ้างอย่างเนี้ยไปหาอันว่างยาร้านเราอยู่เนี่ย สว่างแดนดินหมู่นั่นกับท่านได้ไปจักเทียเด้ ไปหาว่างยาในเร็ว
บ้านสว่างแดนดิน
ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องสำหรับฤดูกาลหน้าซานเล้าบันเทิงศิลป์รับงานแล้วนะครับเปิดรับงานแล้วสำหรับงาน ช่วงประเพณีบุญกฐินเฮาเดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับฤดูกาลหน้ารับงานแล้วเรทราคาซ้ำเก่านะครับพี่น้องครับในรูปแบบของลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้โชว์เหมือนเดิมนะครับผม คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำวาไรตี้โชว์หมอลำซิ่งกับว่าเมนหมอลำซิ่งหมอลำมูกับเป็นหมอลำมูนะครับเครื่องกลางๆแต่ว่ามวลซืนหัวเซลในแบบฉบับของซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะพี่น้องนะครับเป็นหมอลำฤดูคือเอิ้นว่าหมอลำฤดูกาลใหม่หมอลำรูปแบบใหม่หมอลำเฮ็ดตามงบเจ้าภาพหมอลำตามเศรษฐกิจได้พี่น้องนะครับเนาะนะครับพี่น้องอยากเบิ่งในรูปแบบใดจัดให้แบบนั้น นะครับ <coughs> ฝากไว้น้ำเด้อสำหรับบุญกฐินผู้ใดบ่ทันได้หมอลำได้มหรสพหรือญาติพี่น้องหรือหมู่บ้านใดอยากได้เนี่ยบุญบั้งไฟเนี่ยก็ยังว่างอยู่พี่น้องยังว่างหลายเลยนะครับพฤษภาคมนะครับว่างบ่ว่างอยู่ <laughs> ปลายเดือนว่างหลายเลยพี่น้องนะครับปลายเดือนพฤษภาคมยังว่างอีกเยอะเลยนะครับถามกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบ้าถือขอกินข้างไงเพิ่นว่านะครับ ไปฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเจนิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่
เป็นตะหน่อยแท้ <laughs> นิด ก๋วยเตี๋ยวนิด ก๋วยเตี๋ยวน้อย ขออนุญาตลุกไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเท่าไหร่จ้า <coughs> ทักมาถามกันได้พี่น้องนะครับพี่น้องมีงบส่ำใดส่ำนั้นล่ะ พี่น้องมีงบหลักหมื่นพี่น้องว่าช่วง หลักหมื่นหลักพันหลักพันนี่บ่ได้เนาะเพราะว่ามันขนาดมันแพงช่วงนี้ พี่น้องมีงบหลักหมื่นหลักแสนพี่น้องว่ากันได้นะครับพี่น้องอยากได้รูปแบบใดรูปแบบใหญ่รูปแบบน้อยพี่น้องก็สามารถ เว้าราคากันได้นะครับ <coughs> มีที่นั่ง นั่งไกลคนนะ มานั่งไกลๆคน
อันนี้โต๊ะนั่นเลย
พี่ ข้างในก็มี
อร่อยมาก
ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ
อร่อยมากนะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเมืองเลยก๋วยเตี๋ยวตอนนี้เราอยู่วังสะพุงใช่ไหม
ใช่
ก๋วยเตี๋ยววังสะพุง
ก๋วยเตี๋ยวมิตร
หมอลำมิติใหม่แม่นครับหมอลำตามงบเจ้าภาพพี่น้องมีเท่าใดว่าเอาส่ำนั้น นะครับพี่น้องตั้งงบไว้ส่ำใด
เอาเส้น
ผมก็เฮ็ดได้ส่ำนั้นนะครับมีขาวพิเศษเอาแต่ลูกชิ้น ว่ากันได้พี่น้องหมอลำตามเศรษฐกิจ พี่น้องอยากเบิ่งแบบรูปแบบของหมอลำเรื่องต่อก่อน
เราได้ เจรณา
ก็มีนะครับสอดแจ้งให้ก็มี
เด้
อีหลีมี สิลำให้เบิ่งสอดแจ้ง บ่สอดดอกก็สิ8ชั่วโมงนี่ล่ะเอ้า
ตีสี่ตีห้า
ตี4ตี5ไปนี่ล่ะ
พ่อลูก
ลำเรื่องก็ลำเรื่องจัก2ชั่วโมงก็ได้
เอาลูกชิ้นเนื้อหรือหมู
เอาห
ชิ้นเนื้อลูกชิ้น
มู มีหลักร้อย หลักร้อยก็ได้ หลักร้อยก็ ซื้อบัตรเบิ่งอยู่เรือน
อันนั้นก็เห็นว่าเป็นเจ้าภาพเหมือนกัน
<laughs> เจ้าภาพคือกันเดะน้ำตก เอาพิเศษเลย หิวข้าวพี่น้อง มาเด้อมากินข้าว เมืองเลยมีพี่ตาโขนเพิ่นว่าเห็นบ่ เมืองเลยมีพี่ตาโขน <laughs>
ตามเขา
อะไร
ได้แล้วเอาเส้น
หน้าบวมเด้อพี่น้องหน้าบวมๆแหน่อดสา อดสาเบิ่งคนผู้ร้ายซามพ้อผู้เพิ่นหล่อ
เปิดไหม พิเศษหรือธรรมดา หนึ่งสองร้อย นิด
ก็มีโต๊ะอยู่แล้ว
แจ้งไปแล้วมั้งครับนั่นน่ะมีหนึ่ง
กินน้ำปั่นก่อน นี่น้ำปั่น
นี่
เอาไปแล้ว เอาเลยดีกว่าเอาอะไรเอาน้ำปั่น
ไม่เอา นะ ราคามาคนเดียวจักบาทบ่แพงครับ พี่น้องโทรมาเลยว่าซั่นพี่น้องโทรมานี่สิต่อได้หลายกว่าทักมาเดะคันทักมานี่ต่อบ่ได้เดะ
ปั่น
ข้อยเว้าไปเท่าใดหมู่เจ้าก็สิได้เอาส่ำนั้นเดะเพราะฉะนั้นแล้วอยากหมู่เจ้าโทรมาหา โทรมาได้เลยสอบถามราคาได้บ่ทันได้จ้างก็โทรมาก่อนนะครับ มาถามกันก่อนพี่น้องนะครับ แม่มีส่ำนี้ เอื้อยมีส่ำนี้ พ่อมีส่ำนี้อ้ายมีส่ำนี้มีงบส่ำนี้ น้องสิมาได้บ่ นะครับ พี่น้องทักมาถามกันก่อนโทรมาถามดีกว่าเนาะโทรมานี่สิต่อได้หลายกว่าทักมาเดะคันทักมานี่ต่อบ่ได้เดะสิต่อก็ยากแม่นบ่พี่น้อง โทรมาเว้ากัน มาเว้ากันเบิ่งนะครับ เอานำบ่แพงเอานำบ่หลาย นะครับ แฮ่งเป็นพี่เป็นน้องกันแฮ่งเป็น FC กันว่าแต่อยากให้ไปเท่าใดก็ไปพี่น้องนะครับ คันละงานนี่บ่ว่าเอาจักบาทนะครับแล้วแต่พี่น้องสิให้ก็มีเดะ ว่าแต่พี่น้องรักพี่น้องแพงกันอีหลีอยากให้ไปอีหลีนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพมื้อนี้นะครับเจ้าภาพบ้านคุ้มดินเนาะ
นะ
รับเชิญ
อันนั้นรับเชิญ
เดือนหน้าโอ๊ยปีหน้าฤดูกาลหน้าพู้นล่ะพี่น้อง
มันมีก่อน นี่อันนี้ก่อนนี่
ช่วง พี่น้องจองมาได้เด้อพี่น้องจองมาได้
วันนี้เนี่ย
วันนี้ ขอบคุณสำหรับงานบุญกฐินนะครับวันที่15ตุลา นะครับ เอา15เฮาไปกลางวันอยู่ไส
ไม่มี
เอาพี่เปิ้ลไง
พี่เปิ้ลนั่น
พี่เปิ้ลวันที่เท่าไหร่
13
อ๋อ13
พี่เปิ้ลเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่15เหรอได้ยิน15เอาดีๆเด้อ
พี่เปิ้ล13
เออ13
15 ตุลาอยู่บ้านกลาง
พี่น้องผู้ใดอยากจองข้ามปีนะครับช่วงประเพณีบ่ว่าสิเป็นบุญบั้งไฟหรือสงกรานต์นะครับ13 14 15หรือบุญปีใหม่นะครับ3 31วันที่1 มกรา
มีเหรอเด็กมีปี66จางมาเหรอเด็ก
31ติดแล้วใช่ไหมโอ้ยัง
ยัง
พี่น้องถามมาอยู่นะครับ
เข้าดาวแล้ว
พี่น้องถามมาอยู่แต่ว่าอยากให้พี่น้องจองไว้ก่อนเพราะว่า งานเริ่มเข้าแล้วนะครับงานเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วอยากให้พี่น้องจองข้ามปีไว้ผู้ใดที่กำลังหาหมอลำอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็นช่วงเดือน เมษานะครับ13 14เมษ13 14 15เมษานะครับพี่น้องจองมาได้เลยนะครับอันนี้ขอบคุณพี่น้องวันที่15ตุลาครับบุญกฐินนะครับบ้านกลางตำบล
ว่า
โพนแพง อากาศอำนวยสกลนครครับแล้วก็วันที่8พฤศจิกา
มีเจ้าภาพเราเฮียตัว
นะครับอันนี้เจ้าภาพเก่านะครับเฮียตัวปักธงชัยโคราชนะครับ วงกลางวงใหญ่หรือจะเป็นมินิพี่น้อง
ก็มีรับเชิญอยู่บ้านน้ำใส
ถามมาได้เลย นะครับรับเชิญมาน้ำใสอยู่ที่13ตุลาเนาะนะครับบ้านน้ำใสจตุนี่แหละบ้าน ทางบ้านจักรพันธ์ลำเพลินเองนะครับพี่น้องก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องก็จ้างไป พี่น้องมาแล้ว
กินไม่กิน
วิธีการกินก๋วยเตี๋ยวของจักรพันธ์ลำเพลินก็คือข่อยบ่กินหมูบ่กินเนื้อ ถ้าหมูก็ต้องเป็นหมูแบบหมูสับอะไรที่มันย่อยง่ายๆแต่ว่าถ้ามากินก๋วยเตี๋ยวนี่สิกินจั่งซี้พี่น้อง หมี่ขาวเอาแต่ลูกชิ้น <laughs> เอาแต่ลูกชิ้น มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันพี่น้อง
รอดแล้วครับ
อันนี้พริกเหรอ
พริกเผา
แต่ยานเด้อ เอาขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวฮอดศาลปู่รูปแล้วเราสิไลฟ์สดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อนะครับ